กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับขวกคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พบพ่อพ่อพบกันแล้วพี่น้องป้องไปเข้าไทยแลนด์ทั้งหลายเด้อ
ครับ
เมื่อนี้ในวันที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเด้อ
ครับผม
มีพีที่สี่สิบแปด
อี พี ที่สี่สิบแปดเนาะครับ
แมน
ครับ
เอาก่อนอื่นขอบคุณซีเอฟพญไกก่อนเด้อ
ครับ
ไอ้แม่ ไอ้คลิปที่สี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
ตัวแรกไปหาไอ้คุณไอ้พอสวัยเด้อเพื่อกุดบากจังหวัดสกลนคร
ครับ
เอาให้ความคำคุณคุณออกแม่แพ้ลูกเด้อผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เพิ่นซื้อไม้พอเพิ่นเลี้ยง
อืม ครับผม
เอาให้คำคำคุณคุณเอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮียนมูเจ้า
ครับ
เอาเมื่อนี่มีนำเสนอสองแม่มั่น <laughs>
ครับผมมีอยู่สองแม่ท้องเนาะพ่อเนาะอ่า
ซื้อหนึ่งได้สอง
ครับผมมีอยู่สองรายการครับผม
ซื้อสองบัตรได้สี่เพราะว่ามันมีทองสุดโต
ครับผม อืมครับ
เอาแหกเอาตัวแรกแห้งหวานก่อนเด้อพี่น้องเอา
ครับพ่อเอาแม่ที่หนึ่งสถานะเพิ่นเป็นไงครับ
เอาความสูงของแม่นี่นี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบ
สถานะพื้นทองแล้วห้าเดือนกับทางอุดร
โอ้พี่น้องท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อห้าเดือนเด้อครับ
สร้างอุดรเป็นผู้ใดวะที่
อ่า กับพ่อช้างอุดรโอ้พี่น้อง
เบิ่งสร้างอุดร
อ่าสถานะท้อง
เอามุเจ้ากับสิพ่อ
ช้างอุดรห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
มุเจ้ากับสิพ่อหุ่นจักอยู่ดอกเนาะพอพันธุ์คนมีซื้อมีเสียง
ครับ ครับผม
อืม มีซื้อมีเสียงนี่พอพันธุ์นี่
เนี่ยพี่น้อง ครับ
พ่อช้างอุทัยแม่แม่ช้างหนองบัวลำพูเด้อ
ครับเนี่ยพี่น้อง
ชาดีฉายฟาร์มควายไทยอำเภอเมืองอุดรธานีเฮ้านี่แหละเด้อ
ครับ นี่เอาพ่อยืนจับตรงๆนะครับเออนี่แหละผมจะเอาขึ้นหน้าปกให้พี่น้องเบิ้ง
สร้างอุดร
นี่เนาะครับเนาะ
สร้างอุดรการันตีการส่งลูกเนาะ
ครับผมนี่แหละพี่น้อง
อืมดีเบิดนั่นละพอพันธุ์สายใดแต่ว่าต้องเป็นสายพัฒนาเท่านั้นเด้อ
ครับผมนี่แหละฉายาเพิ่นคือว่าจอมให้ลูกมหัศจรรย์เนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าพ่อช้างอุดรครับผม
สร้างอุดร
อ่าได้ห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะเป็นลูกที่ใดพ่อ
สร้างอุดรเอา เป็นลูกที่สอง
เป็นลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อในท้องเพิ่นเนาะ
แมน
ว้าพี่น้องเบิ้งครับผมสีเหลืองดอกเหล้างามเด้อครับเด้อต้นโตนี่เป็นเหลี่ยมครับ เอาเบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อนครับบัดนี้เนี่ยพี่น้องอู้ยยืนเชิดยืนงามพี่น้อง
โอ้ที่ มาเพิ่งหน้าตา เอางามเนาะตัวนี้ก็ได้เอาตาแต้ม
เนี่ยพี่น้อง ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระตั้มเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่องข้อนี่สองอ่องชัดเจนพี่น้องเบิ้งโอบกเผาโอ้ย
ห้าง ห้างบ่แม่นห้างมิมเด้อห้างเพิง
โอ้ อ้างเพิ่งใหญ่พี่น้องเบิ้งจีบเล็บจีบเท้าดีนะครับเด้อนี่กำไรเก่ามีหนาหลังหนาหน้าหนาล่างๆหลังชัดเจนครับผม
เอา
เนี่ยเบิ้งเหลี่ยมโตพี่น้องนี่หัวหมอท้องพี่น้องเนี่ยขวัญคู่
ห้องคู่ ห้องสองทางเป็นคู่
ครับเนี่ยเขาเอิ้นเขายังดอกพ่อนี่เขาโตขั้นซ้อนบ่ครับเนี่ย
นั่น ใจ เขาโอ้ยว่าเขางามรถเราไป
เนี่ยคือเออเออเขาเอาพี่น้องเบิ้งเอาครับผมเขายังกันได้พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งไปหูงอนฟ้อนไปหาย้อนฮัตเตอร์อยู่
โอ้ครับเนี่ยพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง
เอ๋เอ๋ลงแล้ว
ป๊าดหลังนี่ปูเสือพี่น้อง
อะ
ครับเนี่ยเอาเบิ้งช่วงท้ายนะพ่อบัดนี้นี่ครับผมเบิ้งเหลี่ยมโตพี่น้อง
เบิ่งข้างๆอะไรมา อะอะไร
อกหน้าหนาเด้อพี่น้องเด้อต้นคอใหญ่ๆพี่น้องนี่เบิ้งเลยครับผมเบิ้งเหลี่ยมเบิ้งท้ายบัดนี้พี่น้อง
เอ๊บ เฮ้ย
โอ้พี่น้องเบิ่งพุ่นเพออกทางข้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เนี่ยเบิ่งเลยครับผม
ใกล้แล้วใกล้อีกที่หาเดือนก็ได้แล้วเฮ้าพี่น้องเฮ้า
เนี่ย พี่น้อง เป็นกล้วยที่สีเหลืองดอกเหล้าพี่น้อง
เอาล่ะยางยางไม่อีกยางไปเพิ่นเบิ้งต้ม
พุ่นพี่น้องครับ เนี่ยผู้ใดที่กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์
เอาล่ะมา แม่น
อ่า
ฝนตกมาแล้วพี่น้องเฝ้าซื้อเด้อบาดนี้
ครับ
หญ้ากำลังสิมีแล้วเฮามีกำลังใจแล้ว
อืมครับผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับเตรียมโตเพิ่น
ทางไหนตกไปดูดูตกหลายๆนั่นอยู่มาให้หมู่ข่อยในเด้อเบิ่งสภาพดินรถเบิ่งสภาพหญ้ารถพี่น้องเอ้ย
<laughs> ครับเมื่อคืนนี่ก็ส่งคือจังสีแห้งแต่ว่าก็บ่แห้งพี่น้อง
แม่น
อ่าพ่อน้ำเต็มคุนี่แหละครับ
ได้ประมาณคู่หนึ่งเนี่ยกันรวบรวมแล้ว
<laughs> ครับเนี่ยพี่น้องเอาพ่อเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับ
เอาเปิดควายตัวนี้ความสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบเด้อสถานะทองสร้างอุดร รับประกันทองให้ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละคือเขา
ครับ
เปิดไว้หาสิบเก้าคะแนน
แม่นพี่น้อง
เอา
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อควายทองแล้วเด้อพี่น้อง
ซื้อหนึ่งได้สองเอาเอาไปกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้เพิ่นก็สิอ้วนสิขี้เอาเนื้อเอาหนังใส่เพิ่น
อ่า ครับ ครับผม
เออ
อ่านี่แหละพี่น้อง
ข้อยก็ว่าบาทนี้เฮาก็ฝนตกฝนลงมาแล้วก็พ่อยเฮาสิมีกำลังใจเนี่ย
ครับ
อันคืออะไรบางอันเดือนก่อนนั่นป้าสิซื้อไปหยังล่ะกินหยังล่ะ
<laughs> แห้งแล้งแห้งพี่น้องโอ้สนอกนี่นี่ก็พ่อได้มีหญ้าโปงแน่เนาะฝนก็ตกลิ้นมาให้แล้วพี่น้องเอาผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อเปิดไปห้าหมื่นเก้าพันบาทเอาครับ
แห้งแล้งแห้ง แมน ออกกันแท้ แมนแมนแมน
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสองบวกลบ
ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบ
เด้อสถานะ สถานะเพิ่นท้องแล้วเด้อห้าเดือนขึ้นแม่นั่นล่ะ
โอ้ท้องแล้วห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
กับทองสุก
ท้องก็พอท้องสุกได้ห้าเดือนเด้อครับ
ทองสุกเป็นผู้ใด
อืมครับผม
เอา ทองสุกยักษ์ใหญ่ทองสุกพ่อโชคกระบี่แม่เป็น
เนี่ยพี่น้องสถานะคือเพิ่นท้องแล้วห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
คนแล้ว มันวิไลฟาร์มอำเภอเมืองสารคาม
ครับผม เนี่ย ครับท้องกับพ่อทองสุกเนาะครับเนาะ
แกรนแชมป์ประเทศไทยความสูงร้อยเจ็ดสิบสามต้น
เนี่ย ว้าตัวพี่น้องเลย
เบ้ยเอา
ครับเนี่ยทองสุกครับผม
ดีบัด ดีบัดสุโต
ครับ
เออสายพัฒนาเฮ้า
เนี่ย ครับผมผู้ใดที่กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์เนาะนี่ก็คือแม่ที่สองนะพี่น้องเด้อ
แมน คนจะกินเนี่ยหิวหยาแล้ว
อ่าสถานะเพิ่นเพิ่นกระท้องแล้วคือกันพี่น้องนี่เบิ่งเลยครับ
เอาเริ่มเอากินเลย้
โอ ยเบิ่งไทยพี่น้องเบิ่งโค้งสร้างตัวนี้เพิ่นสิเป็นข้วยโค้งสร้างเนาะพ่อเนาะ
เรื่องตอนไง
อ่าออกมาทางโค้งสร้างพี่น้องเบิ่งเอาครับผมกินยาพี่น้อง เนี่ยครับผมเป็นลูกตัวที่ใดพ่อ
เบิ่งลวก ดีแล้ว ลูกตัวสามค่าทองเด้อ
เป็นลูกตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อในท้องเพิ่นเนาะปุ่นพี่น้องเบิ่งยาแห้งๆสั่นๆซะแล้วพี่น้องเล่มกิน
มัน <laughs>
<laughs> แทบสิบ่มีให้กินแล้วล่ะพี่น้อง
แต่เรียกตูดคุ้ยวะ
เออ ครับเนี่ยปุ่นนะพี่น้องป๊าดเด้อตัวนี้เพิ่นได้เรื่องโค้งสร้างเด้อพี่น้องได้ได้ความใหญ่ความยาวครับ
งานงานงาน เออ
เนี่ยส่วนสูงเพิ่นก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะพ่อเนาะ
แมนแมน
อ่าร้อยสี่สิบสองบวกลบไว้พี่น้องนี่นี่ก็กับเพิ่นท้องแล้วห้าเดือน เออเอาพ่อเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนนะครับจังให้เพิ่นกินยาพ่อ
คอย พ่อแม่นั่นให้คอยเลี้ยงเพิ่นน่ะดิคอยหัวเต้ามาไทยแต่ว่าผุนคอยได้ซื้อหญ้ากินให้เพิ่นกินซุมื้อนั่นละ
เออ อืม ครับแต่ว่าเอาเขาข้อเฮาก็มียาให้กินเนาะพ่อเนาะ
งาน ซื้อหญ้าพี่น้องเจ้าละ
เออเอาพ่อเอาเอาเพิ่นมาเบิ่งหน้าตานะครับป่านนี้เอา
อันน่ะมามา
มาเบิ่งหน้าตาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอขอเวลาจักพอนาที
เออจังจังกินจังไปกินเออให้เบิ่งหน้าตาก่อน
อ่า
เนี่ยครับผม
เตาแต้ม
บู พี่น้องตาแต้ม
แก้มเท่ากระจ้ำเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำปากใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเบิ่งครับผมอ่องข้อสองอ่องพี่น้อง
เอาเอา เดี๋ยวอีหลานเดี๋ยว อดสาก่อนเดี๋ยว
เนี่ยเบิ่งโอบกพร้าวพี่น้องโอบกพร้าวเลยใหญ่
ไอ้พี่น้อง
นี่คือหัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำน้ำเมี่ยมมันบ่พ่อนี่
แมน
น้ำเมี่ยมคือน้ำเพิง
มันจอนยอนมันจอนยอนแสดงว่ามันต้องใหญ่ไปอีกที่นี่
โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับเนี่ย เบิ่งจีบเล็บจีบเท้าพี่น้องเนี่ยกำไรเก่าหน้าหลังเด้อพี่น้องเด้อครับ
หาไทยไทยเบิ่งกลางๆน้ำไทย เอาเบิ่งก่อน
เนี่ยเอาเดี๋ยวให้เบิ่งส่งเขาเพิ่นก่อนครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เอาเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า อ่าเห็นว่ากล้องคู่คือกันเด้อ
เป็นเขาโตขั้นซ้อนเปิดกว้างพี่น้อง
เออกระดานเขาใหญ่ดี
หัวหมอท้องครับ เบิ่งโค้งสร้างพี่น้องครับ
เอา
ตัวนี้เพิ่งจะท้องอืมได้ห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนคือกัน บนมันคอกเดียวกันคนละคอก
โอ้คนละขวดเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ามันได้จังหวะห้าเดือนพอดีก็เลยได้
ครับเนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงท้ายช่วงหางพี่น้อง
เอา เอาเอาเอาล่ะเบิ่งคักไป
โอ้ลำตัวโค้งสร้างยาวใหญ่พี่น้องเอาพอปล่อยเพิ่นเลี้ยมยาด้วยครับมาเนี่ยเอา
เอา มาล่ะมาบัดนี้มากินยาแห้ง
เออ ครับ
<laughs> กินยาเพิ่นเบิ่ง
นี่พี่น้องเบิ่งครับผมคุณป้าเถอะพี่น้อง เนี่ยเอาพ่อเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับสำหรับแม่น
ห้าสิบเก้าคือกัน
โอ้เปิดไว้ในราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง
ไป ไปจังบ่หลงมันสิแพ็คคู่เลยก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ครับ เนี่ยผู้ใด
อ่า
ที่กำลังมองหาเนาะเอาไปซื้อซองนี่ได้ซีเด้อพี่น้องเด้อ
สองได้
อ่าท้องห้าเดือนซ้ำกันพี่น้อง
แมน
นี่ก็คือถ้ามันคลอดก็คลอดพร้อมกันระหว่างสันโลดอ่า
แมน
ผู้ใด
สิออกแต่ว่าคัน แต่ว่าสิบ่ออกมือเดียวกันดอกคันออกมือหนึงก็คือว่าโอ้ยถือเรียกซื้อเรียกเลยผู้เจ้า
อืม แต่มันออกมือเดียวกันมันเนาะพ่อ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมเนี่ย
แต่ว่าประมาณไอ้ห้าเดือนคือกันครับ
ครับเลี่ยมยานี่กินยาเลยพี่น้อง
นี่ล่ะ
ครับนี่
อย่าไปกินมันพอเด้อพอแห้งเปี้ยนยาก
เนี่ยเอาพอดึงหนาเพิ่นออกมาทางพี่ครับบัดนี้เอา
อะไร ดึงนาบ่ได้เราเพิ่นกินยาเนี่ย
ครับ
หนาวจับ
เนี่ยพี่น้องยามมื้อเว้นก็ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อจักสิไปจังไดพี่น้องจักสิไปเลี้ยงจังไดเนาะ
เอา เออ มึงเนี่ย เอา
อ่าให้เพิ่นกินยามมื้อแลงนี่แหละครับ
กินยาน้ำแล้วมาเลี้ยมไป
นี่ นี่ครับผม เอาพ่อเอาฝาก เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นนะครับบัดนี้เอา
เอา เอาเด้อ อะไรอันอันคุณยิ้มหวานหวานเด้อ
ครับ
บ่จักซื้อเพิ่นดอก
อ๋อ
ยิ้มหวานหวานเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
แหม เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นมาให้ต่อพ่อต่อแม่เพิ่นเรียกอีพ่อสวัยเพื่อกุดบากจังหวัดสกลนคร
ครับ
เอาให้คำคำคุณคุณเด้อเรียกง่ายๆ กินยาเก่งๆขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ครับ
พ่อไก่เอ้ยหาร้อยสี่สิบห้าคนอีกไงเด้อท่าน
ครับผม
อ่ะแต่ที่หาอยู่ละสั่งหลายหลาย
อ่าพยพยายามหาอยู่พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี
ถามว่ามีบ่
มันก็มีอ่ามีอยู่อ่า
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นกำลังไปฮอดดาวอังคารเพิ่นใกล้สิมาฮอดดาวโลกก็แล้วราคา
โอ้ยมีมีอยู่พี่น้องแต่ว่าราคาคือว่าล่ะพี่น้องเออถ้าสิเอามาเปิดแพงหลายพี่น้องก็สิว่าไว้ว่าแพงแท้อีกล่ะ
แมน เนี่ยประตูนั่นเจ้าคือเปิดเถอะเพราะว่า
เออ แม่นอยู่ครับผมกับบางเทื่อเฮาได้มาถูกพี่น้องได้มาถูกได้มาแพง
เออ ครับ
อ่าแต่ก็ให้พี่น้องประกอบเบิ่งประกอบการใส่นำว่าโตเพิ่นเป็นจังไดเนาะอ่าระหว่างโตที่ได้มาไอ้โตถูกโตแพงนั่นล่ะพี่น้อง
แมน แมน
เออเบิ่งตามเนื้อผ้าเพิ่น
ก็คือข่อยว่าล่ะข่อยซื้อมาถือข่อยก็ขายถือ
ครับผม
ข่อยบอกกำไรหลายปันพี่ปันน้อง
เนี่ย ครับ
ก็สิได้เว้าตีเนาะฮักแพงแบ่งปันก็สิว่าติเนาะ
อืม อืมฮักแพงแบ่งปันคือว่าล่ะพี่น้อง
เออ เอา
เอาพอฝากนะครับบัดนี้เอา
เอาฝากไอ้ช่อง ไอ้ใบบุญชาแนลเด้อใน YouTube แล้วก็เพจ ในเพจ Facebook กะใบบุญใบยกฟาร์มเด้อคอกกล้วยพอไก่คือเก่า
ครับ ครับผม
เอาสิหาแตะของดีๆมีราคา ไม่หมู่เจ้าต่อรองกันธรรมดาละเนาะ
ครับ ครับผม
เอาเออก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณนั่น อันนั้นก่อน หมวดไอ้มืออื่นที่ไปส่งเพิ่นเด้อขันเพิ่นเบิ่งอยุ่น
อืม ครับผม
หมวดไอ้เพิ่นเป็นทหารอยู่ค่ายพระยอดไอ้เมืองขวางนครพนม
ครับผม
เพิ่นได้ซื้อไปเถ่าพ่อเพิ่นเลี้ยงเด้อ
ครับ
แต่พ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
เป็นแม่ลูกซื้อสองได้สามบ่ได้ลงคลิปพ่อให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ ครับ
อ่ะเพิ่นก็เออพ่อเอามาส่งผมเด้อมื้ออื่นเพิ่นก็ติดไปทาแล้วล่ะ ไปทาอยู่บ้านพ่อเพิ่นอยู่อำเภอสำโรงแล้วล่ะ
ครับผม อืม ครับ
มื้ออื่นจังพ่อกันเด้อหมวดไอ้
ครับผม เอาก็สำหรับคลิปนี้เฮากะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับ